ขออนุญาตใช้พื้นที่ในการ test ไมค์ลอยหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าไมค์มันจะ ใช้ได้หรือเปล่านะครับ สังเกตว่าตัวนี้คือไมค์ลอยนะครับ เพราะปกติจะใช้ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เปลี่ยนอุปกรณ์ในการ ไลฟ์สดนิดนึงนะครับ เพื่อให้เวลายืนห่างๆแล้วเสียงมันออกมาชัดขึ้น ปกติถ้าใช้เรื่องของการอัดวิดีโอมันจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเวลาที่ไลฟ์สดแล้วก็มาใช้ไมค์ลักษณะนี้มันจะ work หรือเปล่านะครับ ก็ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้สั้นๆนะครับ ในการ test เสียงนิดนึงนะครับ จะพยายามยืนห่างๆดูว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ จะลองพูดเบาๆดูนะครับ ว่าเสียงมันจะออกเป็นยังไงนะครับ ครับ